อ่ะนะครับตอนวาร์ปมากันที่อควาเรียมนะครับ ซึ่งตอนนี้อยู่ตรงไหนก็ไม่รู้นะครับ ก็เดี๋ยวเราเปิดแบบดูไปเรื่อยๆก็แล้วกันนะอยู่ในมอบูหรือเปล่า อ๋อ นี่นี่นี่เลี้ยวตรงมอบูเลยไม่ใช่หรอ เออเดี๋ยวเราเลี้ยวเข้าไปก่อนก็ได้นะ ไปตั้งลำฝั่งโน้นนะครับ รถเราใหญ่ไม่อยากไปอ่ะแต่ก่อนจะไม่ลองไม่รู้อ่ะ เอ้ยเฮ้ยเซียนเหมือนกันนี่หว่าอุ้ยคนก็เยอะเหมือนกันนะอควาเรียมนะครับ ไปตามที่ลุงเราไปนะครับ ตอนนี้บางแสนก็แตกอยู่นะครับ ตอนนี้ <laughs> คนเยอะมากนะครับ ไม่รู้ว่าเออมันจะเยอะแบบนี้ตลอดหรือเปล่า หมายถึงว่าแบบเสาร์อาทิตย์ทุกเสาร์อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ย อ่าที่ผมวันที่ผมมาก็คือวันอาทิตย์นะครับ อ่ะนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ อ่าหน้าอควาเรียมนะครับ เดี๋ยวเราตอนนี้หาบักนาว ให้เจอก่อนนะครับ <laughs> ก็เขาเข้ามาก่อนหน้าเราแป๊บหนึ่งนะ ไม่รู้หาที่จอดได้หรือยังตอนนี้เราหาที่จอดได้แล้วนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปยืนรอนั่งรอสักพักใหญ่ๆนะครับ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปชมในอควาเรียมนะครับ ซึ่งวันนี้คนเยอะมากนะครับ เดี๋ยวยังไงก็ว่ากันอีกทีนึงครับผม ไปอควาเรียม มอบุรพาครับ เรียบร้อยครับผม ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในอควาเรียมแล้วนะครับ อ่ะ นี่ฮะ ด้านในก็จะเป็นประมาณอย่างนี้เลยเนาะ อ่า ด้านในนะฮะ จะมีอธิบายเรื่องเกี่ยวกับพันธุ์ปลาทุกอย่างเลยนะครับ เป็นปลาน้ำเค็ม ทั้งหมดเลยเนาะ ตอนนี้ กระโดดเลยนะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
อ่ะ ไป นี่ มันตายยังวะเนี่ย <laughs> โอ้ย เป็นอักษรสำหรับคนพิการทางสายตาด้วยนะ เราอ่านไม่ออกหรอก อืม นะครับ เดินมาอีกนิดนึงเนาะ ก็จะเป็นในส่วนของวิวัฒนาการของแมงกะพรุน อันนี้คือแมงกะพรุนตอนเด็กนะครับ ก็มันก็จะไล่ไปเรื่อยๆครับ นะครับ มันก็จะไล่ไปเรื่อยๆ อ๋อ มันก็จะเป็น โอ๊ย ขอโทษนะ มันก็จะเป็นแต่ละพันเนาะ นะฮะ เฮ้ มันก็ค่อยโตขึ้นเรื่อยๆหรือเปล่านะครับ <laughs> เอ้ฝั่งนู้นก็จะสวยนะครับ พอมันไปอยู่กับไฟนะครับ นี่ฮะ คนเยอะมากเลยนะครับเพราะมันไปอยู่กับไฟมันสวยมากเลยนะครับผม โอ้ อ่ะนะครับในส่วนนี้นะครับผมเห็นมันเขียนไว้นะครับมันจะเป็นอ่าส่วนในของปลาเศรษฐกิจนะครับผมไม่รู้ว่ามันเป็นเศรษฐกิจยังไงเนาะ ก็อาจจะเป็นแบบว่าเอาไว้จับกินจับอ่าเลี้ยงประมาณนี้มั้งครับผม ในส่วนของโซนต่อจากแมงกะพรุนนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปโซนต่อไปเลยครับ แปลกสวยซ่อนพิษฮะนะ แค่ชื่อก็เท่แล้วครับผม แปลกสวยซ่อนพิษ เออนี่ครับ ไม่รู้ อ่าโซนนี้นะครับลา ลานเรียนรู้ชาวเลครับผม เดี๋ยวมันก็เดินต่อกันได้เรื่อยๆเลยนะครับ นี่ใครจะถ่ายรูปนะ อันนี้คือโซน เขาบอกว่าโซนยักษ์ใหญ่ใต้น้ำนะครับผมอ่ะมาเดี๋ยวเราจะพามาดูนะครับว่ามีตัวอะไรบ้างนะครับ นี่ครับผม กูอยู่งานผีตาโขนไหมวะเนี่ย <laughs> คนเยอะชิบหาย นี่ครับผม พอเราออกมาจากข้างนอกได้นะครับก็จะเป็นโซนถ่ายรูปเนาะ นะนิทรรศการภาพถ่าย น้ำทะเลเปลี่ยนสี แพลงก์ตอนนะครับที่น้ำทะเลเป็นสีเขียวนะ <laughs> นะครับผม ตอนนี้เราก็ออกมาอยู่ทางด้านนอกแล้วนะครับเมื่อสักครู่นี้ก็คนค่อนข้างเยอะเลยนะครับก็ อ่ะ นะครับเดี๋ยวเราจะออกไปข้างนอกไปตั้งหลักตั้งฐานใหม่ว่าเราวันนี้จะนอนไหนนะฮะแล้วก็เดี๋ยว จะ ทำอะไรกับนาวดีนะ <laughs> ไปเดี๋ยวเราไปตั้งหลักตั้งฐานข้างนอกกันครับผม ตอนนี้เหนื่อยมากเลยเฮ้ยทางออกทางนู้นว่ะนาว <laughs> ไปครับที่นี่อควาเรียมบางแสนครับผมค่าเข้าแปดสิบบาทผู้ใหญ่อ่าเด็กสี่สิบนะครับยังไงผ่านไปผ่านมาก็แวะมาได้นะครับ ถ้าคนไม่เยอะนะ <laughs> คนเยอะก็ดูได้แต่ก็อึดอัดหน่อยนะครับอ่ะ อย่าลืมแวะมาเที่ยวกันเยอะๆนะครับ สุขสันต์วันเกิดนะครับผม เออไปโตไปเป็นเด็กที่แข็งแรงเนาะ สุขสันต์วันเกิดเนาะครับผมอ่ะมองกล้องเออหอมแก้มนะกายที่ไม่ได้หอมนานเลย <laughs> ก็นะครับเราไม่ได้เข้าอ่าไปอวยพรวันเกิดหลานเนาะ ที่บ้านก็เดี๋ยวเราจะมีภารกิจที่ต้องไปทำต่อก็ขอให้นาวโตไปเป็นเด็กที่ดีเนาะแล้วก็เป็นเด็กที่แข็งแรงนะครับฉลาดเรียนรู้เก่งๆ เนาะ very good โอเคไหม โอเคไป สุขสันต์วันเกิดนะ บ๊ายบายเจอกัน โอกาสหน้า บ๊ายบายครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะไปกันที่ จุดลานกลางเต็นท์นะครับริมหาดเนาะก็ถ้าประสบความสำเร็จนะครับเราก็จะกางตรงที่นี้เลยนะครับแต่ถ้าไม่ประสบความสำเร็จเนาะเราก็ครับยิงยาวกลับหาบักนาวนะฮะเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวเราจะขี่อ่าเก็บไปให้หมดนะครับ ให้มันให้มันสุดตอนเย็นนี้นะครับ อ่าที่เราคิดไว้จะมาเที่ยวที่บางแสนเนาะตอนนี้ก็เก็บไปได้สองที่แล้วนะครับก็เหลือตลาดปลาบางแสนแล้วก็อ่างตลาดปลาอ่างศิลานะครับผมแล้วก็สะพานใหม่ชลบุรีตรงนี้เดี๋ยวจะพาไปเก็บอีกรอบหนึ่งเนาะอ่ะไม่ว่ายังไงก็ อ่ารอลุ้นที่ จุดลานกลางเต็นท์ตรงนี้ตรงเดียวเลยครับผมไปยังไงลุยครับไม่ใช่ลุยครับผม เฮ้ยชิบหายแล้วกู เดี๋ยวต้องโทรจองก่อนซะมั้ง ผมว่าต้องโทรจองก่อนนะดูเหมือนว่ามันจะเนี่ยบ้านพักข้าราชการนะครับ อ๋อ กรรมของเวรเวรของกรรม ไอสัตว์ มึงพากูผิดซอยไง พากูผิดซอยซะแล้ว <laughs> ลานกลางเต็นท์อยู่ข้างหน้าเราแล้วนะครับแต่ผมรู้สึกแบบเอาไงดีวะวันเกิดหลาน เหี้ย โอ้โห ไอ้เหี้ย ตอนนี้เราอยู่ในลานกลางเต็นท์เป็นหาดส่วนตัวนะครับที่ด้านหลังของผมนะฮะจะเป็นทะเลเรียกไปเลยนี่ฮะระหว่างเส้นตรงนี้นะครับด้านขวามือของผมนี้นะครับค่ากางเต็นท์อยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทด้านซ้ายมือจะอยู่ที่สามร้อยบาทนะครับวันนี้ผมไม่ได้มากางเนาะก็อาจจะเสียใจอยู่ด้วยความที่เราติดภารกิจเล็กๆน้อยๆนะครับก็คิดว่าเราจะไป Happy Birthday บักนาวกันเนาะคิดไปคิดมาเลิกแล้วเลิกไปเลิกมาก็เออไปหาบักนาวดีกว่าเดี๋ยวผมจะทิ้งพิกัดไว้นะครับให้ข้างบนหัวตรงนี้นะครับว่าตรงนี้อยู่ตรงไหนและชื่อว่าอะไรนะครับผมอ่านไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับยังไงนะครับใครมีโอกาสมาบางแสนแวะมาที่นี่ได้นะครับผมไม่ไกลจากบางแสนนะครับโอเคไปเดี๋ยวเรากลับไปตั้งหลักกันที่บางแสนลุยครับเสียดายมากนะครับ